ทุกคน UAE เนี่ยคือรวมดูไบไปด้วยนะ UAE มันมีทั้งหมด 7 รัฐอยู่ในนั้นนะ ทุกคนบางปีเนี่ยก็คือก็จะถามประเทศไหนแบบไม่ได้อยู่ใน UAE นะคะ เรื่องนึงนะคะ ในการประชุมอาเซียนครั้งนี้เนี่ย ทางรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็หลายๆประเทศก็คือให้การยอมรับให้ติมอร์เลสเต้นะคะ จะเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนประเทศที่ 11 แต่ยังไม่ได้เป็นทางการ ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ติมอร์เลสเต้เนี่ยก็ได้ยื่นมาแอดว่าจะเป็น 10 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ปี 56 อ่ะ 10 ปีได้แล้วล่ะ ขอเป็นสมาชิกของอาเซียนนะคะ แต่ว่าการที่ชอบมาจอยเป็นสมาชิกอาเซียนก็ต้องมีกะหลักมีเกณฑ์อะไรของเขาใช่ไหม แล้วก็บางประเทศก็สนับสนุน บางประเทศก็ไม่สนับสนุนอะไรเงี้ย แต่ว่า คาดว่า ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้นะคะ ที่มาเลเซียเนี่ยเป็นการประชุมครั้งที่ 46 ใช่ไหมคะ คาดว่าในการประชุมครั้งที่ 47 เนี่ยจะรับ ติมอร์เลสเต้นะคะ เข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 11 แต่อันนี้ยัง ไม่แน่นอน แอบแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ แล้วก็เพื่อเขามีการถามว่าประเทศใด